ส่วนฮอตนารู้ยังวันนี้ครับต้องยกให้ข่าวคุณแม่ทาทา ยังนะฮะที่กำเนิดลูกชายน้องเรไปเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความยินดีกันชุดใหญ่เลยฮะ
ฮอตนะ รู้ยัง
ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงทาทา ยังและสามีพี่หมอชอดุลด้วยนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ลูกชายคนแรกออกมาลืมตาดูโลกอย่างแข็งแรงด้วยน้ำหนักตัว สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กรัมโดยทั้งคู่ตั้งชื่อลูกว่าเรครับซึ่งก็มีความหมายเหมือนกับชื่อของคุณแม่นะฮะอมิตาที่แปลว่าแสงที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับซึ่งทันทีที่ Facebook NineEntertain นะฮะนำเสนอข่าวนี้ไปก็สามารถเข้าถึงผู้ชมได้เกือบ สองล้านห้าแสน คนและมียอดไลค์เกือบ หนึ่งล้านสี่แสน ไลค์ครับรวมทั้งมีแฟนๆมาร่วมแสดงความยินดีและก็ความเห็นกันเพียบเลยนะฮะเช่นยินดีด้วยครับสาวน้อยมหัศจรรย์และครอบครัวขอให้มีความสุขมากๆนะครับและก็มีบางคนที่เห็นสีหน้าอันชื่นชมลูกของหนุ่มหมอก็แสดงความเห็นว่าโอ้ยน้องเรน่ารักที่สุดเลยคุณหมอดูเป็นคุณพ่อที่อบอุ่นมากส่วนคุณทาทาก็ดูสวยที่สุดตอนมีน้องจริงๆแต่ก็มีคนเอ๊ะเบาๆเรื่องหน้าผมที่จัดเต็มของคุณแม่ทาทาอยู่หลายคนนะครับที่ทักเรื่องหน้าและผมของคุณแม่ทาทาว่าสวยจัดเต็มเหลือเกินก็มีคนแซวนะฮะว่าตอนคลอดก็ยังสวยมากลูกชายก็น่ารักถ้าเราคลอดเมื่อไหร่ก็จะทำทรงหญิงลีซะเลย ก็ถือว่าเป็นภาพครอบครัวที่น่ารักนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคุณทาทาแล้วก็พี่หมออีกครั้งหนึ่งแล้วกัน